สวัสดีค่ะ ชมพูนุชนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อัญชนาค่ะ เพชรนะคะเอ่อวันนี้ก็ร้านหนังสือบูรพาสารค่ะ ของเราก็จะอยู่ติดกับปากซอยเจริญกรุงหกหาไม่ยากนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟฟ้าสามยอดค่ะ ทางออกที่สองนะคะ แต่ทางออกที่สองเนี่ยก็จริงๆไม่แนะนำให้ลูกค้าออกหรอกค่ะ เพราะว่าพอขึ้นมาแล้วมันไม่มีทางม้าลาย ข้ามถนนลำบากนิดนึง ถ้าหากว่าออกทางออกที่หนึ่งหรือทางออกที่สามก็เดินย้อนกลับมาตรงกลางของถนนเจริญกรุงค่ะ คือร้านเราก็ตั้งมาเรียกว่าหลายสิบปีแล้วค่ะนานมาก
นานแล้วใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาก็จะมาแวะหาหนังสือเก่าๆ หรือว่ามาระลึกถึงความหลังว่า เออ ร้านนี้เคยมานะสมัยที่เราเป็นนักเรียน หรือสมัยที่เราทำงานแถวๆนี้ค่ะ
ค่ะร้านของเรานะคะก็จะมีหนังสือค่อนข้างหลากหลายมากเลยค่ะแต่หลักๆของเราแรกๆเลยก็คือนิยายก่อนนะคะนิยายก็ก็จะมีหนังสือในส่วนพวกวรรณคดีเช่นพวกหนังสือของหอสมุดแห่งชาติพวกรามเกียรติ์พระอภัยมณีขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะคะส่วนนิยายเนี่ยจะมีตั้งแต่นิยายแบบเอ่อนักเขียนรุ่นรุ่นใหญ่นะคะพวกกรุงยอฉัตรโสภาคสุวรรณพัชชาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีอย่างมีของแก้วเก้าก็มีนะคะววินิจฉัยกุลแล้วก็จะมีนักเขียนรุ่นใหม่ๆด้วยนะคะค่อนข้างเยอะแล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีหมวดอื่นอย่างเช่นหนังสือเด็กนะคะแล้วก็จะมีหนังสือคู่มือสำหรับนักเรียนทั้งหลายที่จะต้องทำแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ยังมีหมวดอื่นอีกนะคะ
อืม อย่างถ้าหากอยากอ่านหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะของไทยหรือว่าของเมืองนอกที่นี่เราก็มีหนังสือทำอาหาร อ่า ซึ่งแบบว่าบางทีลูกค้าไม่อยากดู YouTube แล้วล่ะ อยากมีตำราเป็นเล่มก็เก็บไว้มาซื้อได้นะคะ
เก็บไว้ใช่ ใช่
แล้วก็ยังมีหนังสือเก่าๆหลายๆเล่ม ซึ่งอาจจะหาที่อื่นได้ยาก ที่นี่เราก็พอมี แล้วก็พวกหนังสือจิตวิทยา How to ต่างๆ หนังสือเกี่ยวกับการให้กำลังใจ ซึ่งเป็นที่นิยมของ เอ่อ เด็กสมัยนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ คือเราก็ลดราคาให้ลูกค้าทุกเล่มนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขั้นต่ำนะคะ ส่วนในหนังสือที่ เอ่อ เป็นพิเศษที่เป็นของสำนักพิมพ์เราเอง เราก็ลดตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ลูกค้าแวะมาเลือกชมก็จะได้หนังสือราคาพิเศษกลับไปทุกคนนะคะ
ไม่ต้องทำบัตรสมาชิกก็ลดให้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของเราก็สามารถแบบว่าลูกค้าสามารถจ่ายบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่าจะโอนเงินเงินสดแล้วแต่สะดวกค่ะ
ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาที่ร้านนะคะก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้วก็มีหลายช่องทางนะคะถ้าเป็นในส่วนของเว็บไซต์เราก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท บูรพาสารบุ๊ก ดอท คอม นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่เพจบูรพาสารก็ได้ค่ะแล้วก็มี Facebook บูรพาสาร มีเรามีทุกช่องทางนะคะลูกค้าสามารถจะสั่งซื้อได้แล้วก็ซื้อเท่าไหร่นะคะที่จะถึง ส่งฟรี
อ๋อ ถ้าซื้อครบห้าร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะแต่ถ้าไม่ถึงก็ขอค่า
ค่าส่ง
ขนส่งนิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าหนังสือก็ยังได้รับส่วนลดเหมือนที่มาซื้อหน้าร้านนะคะ ไม่ว่าจะซื้อออนไลน์หรือซื้อหน้าร้านเราก็ลดให้ทั้งนั้นค่ะ ลูกค้าสามารถดูหนังสือในเว็บไซต์ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะ หรือว่าเล่มไหนถ้าไม่มี ก็สามารถไลน์มาถามเราก็ได้
ใช่คือเราก็เรียกว่าจัดหาให้ลูกค้าได้ค่ะเพียงยังไงก็ทักมานะคะจะได้บริการลูกค้าได้
สินค้าของเรานะคะแรกหลักเลยของเราคือหนังสือค่ะแต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะมีหนังสือเรามีของเล่นในการเพิ่มทักษะความรู้ให้กับเด็กๆนะคะก็มีของเล่นอยู่ส่วนหนึ่งแล้วเนื่องจาก ช่วงปีที่แล้วช่วงก่อนหน้านะคะที่มีการทำสถานีรถไฟใต้ดินใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจที่จะเพิ่มโซนในส่วนของเครื่องดื่ม เป็นมุมกาแฟเป็นเครื่องดื่มอื่นๆเนี่ยค่ะเพื่อรองรับลูกค้าที่อาจจะอยากนั่งสบายชิลๆนะคะมานั่งหรือว่าซื้อหนังสือแล้วเอามานั่งอ่าน ก็คือถ้าไม่รีบร้อนไปไหนก็สามารถนั่งพักแล้วก็อ่านหนังสือไปดื่มเครื่องดื่มไปได้อันนี้คือเป็นส่วนที่เราเพิ่มเติมมาเมื่อปีที่แล้วเป็นต้นมาก็ประมาณปีนึงแล้วล่ะค่ะ ค่ะจากที่เราบอกว่านอกจากที่เราเป็นร้านหนังสือแล้วเราก็เพิ่มในส่วนของกาแฟเครื่องดื่มสำหรับบริการลูกค้าค่ะในส่วนนี้เราใช้ชื่อว่าบูรพาคอฟฟี่ค่ะเพื่อเป็นการลิงก์กันระหว่างบูรพาสารกับบูรพาคอฟฟี่นะคะเราใช้ชื่อเดียวกัน ปกติแล้วเครื่องดื่มของเราก็จะเหมือนของทั่วไปอะค่ะก็จะมีทั้งในส่วนของกาแฟ แล้วก็มีในส่วนของชา แล้วก็เป็นเครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่มีคาเฟอีนด้วยก็อย่างเช่นพวกน้ำผึ้งมะนาวโซดาของเราที่อร่อยนี่ต้องขอแนะนำนะคะ ถ้ากาแฟ คาราเมลมัคคิอาโต้ค่ะ มันจะหวานและหอมกลิ่นคาราเมลมากเลยค่ะในส่วนของมัทฉะเนี่ยเราเป็นมัทฉะจากเกียวโตเลยนะคะอร่อยจริงๆค่ะต้องขอยืนยันแล้วก็ในตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวโซดาน้ำผึ้งเราก็ใช้ของดอยคำค่ะเราใช้น้ำผึ้งเกรดดีนะคะมะนาวสดแท้ไม่ใช่มะนาวขวดนะคะก็อยากให้ลองมาถ้าเกิดได้แวะเวียนมาบูรพาสารก็แวะมาดื่มบูรพาคอฟฟี่ด้วยนะคะ
หนังสือของเราก็มีหลากหลายประเภทโซนนี้ก็จะวางนิยายเป็นหลักนะคะก็มีนิยายเรียกว่านิยายวัยรุ่นนิยาย ที่เป็นละครต่างๆมากมายนะคะ ก็ มีทุกเล่มค่ะทุกสำนักพิมพ์นะคะก็ลูกค้าแวะมาอ่านได้แวะมาเลือกชมได้แล้วก็ยังมีพวกนิยายจีนที่แบบว่าเหมือนสมัยนี้นิยมกันนะคะนิยายจีนก็มีค่ะ แล้วก็ที่เป็นหนังสือหลักๆของเรานะคะ ก็ผลงานเขียนของคุณโสภาสุวรรณศิลปินแห่งชาติค่ะ ก็ถ้าอยากอ่านเรื่องเกี่ยวกับทะเลทรายซึ่งไม่เหมือนใครนะคะก็ต้องนี่เลยค่ะยังมีรักที่อากาศ แล้วก็รักเร่นะคะที่เป็นผลงานดังมากของทำละครไปแล้วด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบ หนังสือเก่าๆที่ว่าหายากนะคะ ผลงานของคุณสุวรรณีสุคนธานะคะ อย่างความรักครั้งสุดท้ายนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องเก้าอี้ขาวในห้องแดงนะคะ แล้วก็นิยายที่ทำละครหลายๆรอบนะคะ อืม อย่างเล่ละตีนะคะ ช่องวันเนี่ย ที่ว่าทำแล้วทำอีกนะคะ หรือแม้กระทั่งผลงานหายาก อของดอกไม้สดนะคะ ครบทั้งชุดค่ะ มีส่วนลดทุกเล่มเหมือนกันนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีหนังสือเด็ก หนังสือเด็กให้น้องๆเลือกชม หรือว่าผู้ปกครองเลือกให้น้องๆก็ได้ค่ะ แล้วก็มีหนังสือ แปลหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนะคะ ลูกค้าก็เลือกอ่านได้ตามชอบเหมือนกัน ค่ะ ที่เราอยากให้ดูนะคะ พวกหนังสือวรรณกรรมเก่าๆ ซึ่งแบบว่าเป็นผลงานคลาสสิกนะคะ พวกนี้ก็มีวางจำหน่ายค่ะ หรือแม้กระทั่งแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งเป็นที่โด่งดังมากนะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ แล้วก็หนังสือกลอนต่างๆ ซึ่ง จะว่าไปก็คือ ถ้าจะถามว่าเด็กอ่านไม่เข้าใจนี่ก็เถียงนะคะ เพราะว่าอ่านได้ค่ะ อย่างรามเกียรติ์นะคะนะคะ อ่านไม่ยากค่ะ เป็นคำกลอนทั้งเล่มก็จริงนะคะ แต่ว่า อ่านไม่ยากจริงๆค่ะ หรือแม้กระทั่งร้อยป่านะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับเสือกลิ่นสักค่ะ
เป็นละคร
ที่เพิ่งทำละครจบไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันค่ะ
ค่ะเรามาดูชั้นบนกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็จะวางหนังสือพวกพงศาวดารหนังสือประวัติศาสตร์น่าสนใจให้กับ ผู้อ่านนะคะสามารถเลือกชมได้เลยค่ะ เชิญเชิญชมชั้นสองนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะอย่างที่บอกหนังสือเรามีค่อนข้างหลายหมวดหมวดนี้จะเป็นหมวดของศิลปะนะคะในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นเพ้นท์หรือว่าวาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นศิลปะเป็นสำหรับฝึกเป็นอาชีพก็ได้นะคะแล้วถัดมาก็จะเป็นหมวดดนตรีนะคะหมวดบ้านและสวนจัดแต่งนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าจะปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะมีหมดนะคะในส่วนของ ล็อกถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหนังสือ เกี่ยวกับ ราชวงศ์นะคะ ก็จะเป็นหนังสือของราชวงศ์ของไทยเรานะคะแล้วก็จะมีในส่วนของหนังสือเขาเรียกตรงนี้ว่าหนังสืออ่านประกอบ นอกเวลานะคะก็จะเป็นหนังสือต่างๆไม่ว่าจะเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก เล่มนี้นี่ต้องบอกว่าทุกท่านแทบจะเคยอ่านกันอยู่แล้วนะคะ มีตั้งสี่เล่มนะคะ สามารถเลือกชมได้ แล้วก็จะมีหนังสือ How to หนังสือได้รับรางวัล ซีไลท์ หนังสือได้รับรางวัลนะคะ เราก็จะมีหมด แล้วก็จะเป็นพวกหนังสือ How to สำหรับผู้ที่อยากจะส่งเสริมแนวคิดหรือว่าทักษะต่างๆ เราก็มีเช่นกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของคู่มือค่ะ สำหรับน้องๆที่อยากจะทำแบบฝึกหัดหรือว่าเสริมทักษะการเรียนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้สามารถทำข้อสอบได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราจะเป็นคู่มือต่างๆ และพร้อมทั้งอาหารอย่างที่บอกว่าถ้าไม่อยากดู YouTube นะคะ ก็สามารถซื้อเป็นเล่มไปได้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ การคู่มือเช่นกัน จะมีทั้งภาษาอังกฤษหรือว่ามีภาษามีวิชาเลขมีทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของหัด สนทนาภาษาต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เราก็มีให้เลือกได้ทั้งนั้นค่ะ ส่วนหมวดทางด้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือเกษตรค่ะ สำหรับผู้ที่อยากจะหาข้อมูลความรู้ในการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของนวนิยายที่เราลดราคาพิเศษ ก็คืออย่างที่บอกว่าจะเป็นนักเขียนรุ่นใหญ่นะคะ ก็จะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบนักเขียนรุ่นใหญ่ต่างๆนะคะ ในส่วนของเพิ่มทักษะการเรียนรู้เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เล่มนี้กายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาของมนุษย์นะคะ เล่มที่ขายดีมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง แล้วก็อย่างที่จะเป็นเรียนพยาบาลก็ได้ค่ะ เหมาะ เหมาะจริงๆค่ะ เล่มนี้นี่ต้องบอกว่าขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ของทางร้าน ขอบคุณค่ะ ครบแล้วมั้งคะ
สำหรับร้านหนังสือของเรานะคะ ก็ร่วมโครงการของหนังสือเดินทางร้านหนังสือด้วย ก็เงื่อนไขก็คือว่าเมื่อลูกค้ามาที่ร้านเราซื้อหนังสือไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่เราก็จะให้ Book Passport หนึ่งเล่ม หรือว่าถ้าลูกค้าวันนี้ยังไม่เลือกหนังสือก็สามารถซื้อ Book Passport ในราคา สิบ บาทได้ แต่ที่เห็นมาส่วนใหญ่ก็ลูกค้าซื้อทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อหนังสือทุกคนค่ะ
แล้วถ้าเกิดซื้อ สามร้อย บาทขึ้นไปในครั้งแรกนะคะ เราก็จะมีสมุดบันทึกโควิดแจกด้วย
อ๋อ แล้วก็หนังสือที่เอ่อเรื่องกรีบู
ยังมีอยู่นะคะ
ที่ร้านเรา เผื่อว่าลูกค้าหาที่ร้านอื่นไม่ได้ก็แวะมาที่ร้านเราค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะใช่สำหรับโครงการ Book Passport นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ ช่วยส่งเสริมร้านหนังสืออิสระให้เรียกว่าคึกคักขึ้นมากว่าเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นการสนับสนุนให้ร้านหนังสืออิสระยังคงอยู่นะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนส่งเสริมการอ่าน เพราะว่าลูกค้าหลายท่านแบบได้ข้อมูลนี้มานะคะ ว่ามี Book Passport แล้วก็สนใจ แล้วก็ไปตามร้านหนังสือต่างๆนะคะ หนึ่งทั้งไปเยี่ยมเยือน แล้วถ้าถูกใจเล่มไหนก็ได้ซื้อด้วยอะค่ะ เป็นการสนับสนุนการอ่านอีกทางหนึ่งค่ะ
จริงๆแบบเวลาที่ลูกค้ามาแล้วเห็นแบบว่าหน้าเนี่ยประทับตาเยอะๆรู้สึกดีใจมาก <laughs> อยากให้อยากให้มีอย่างนั้นหลายๆเล่มนะคะ
ใช่ค่ะ
ร้านของเรานะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ เวลา แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นนะคะ ก็การเดินทางมาที่ร้านเราอะค่ะ ก็มาได้ทั้งรถเมล์ รถไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์ส่วนตัว ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวก็หาที่จอดรถยากนิดนึง อาจจะต้องจอด บี โอ สยาม หรือว่าโครงการสามยอดพลาซ่าด้านหลัง แล้วก็เดินมาที่ร้านได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมารถไฟใต้ดินนะคะ ตอนนี้สะดวกมากเลย เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามยอดค่ะ ก็จะข้ามมาก็จะเจอร้านเราเลย อยู่ติดปากซอยเจริญกรุงหกค่ะ ก็อยากให้ลูกค้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่า คือมันเป็นการสนับสนุน ร้านหนังสือให้คงอยู่ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการอ่านด้วย หนังสือยังไงก็เป็นสิ่งที่จะลงจิตใจของคนทุกคนนะคะ ซึ่งหนังสือเนี่ยก็ให้แง่คิดให้มุมมองก็อยากให้ทุกคนได้อ่านหนังสือกันเรื่อยๆต่อไปค่ะ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ ถ้ามาที่ร้านเราซื้อหนังสือราคาพิเศษค่ะ มีส่วนลดทุกเล่มนะคะ เรียนเชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ